เช้านี้ทางด้านของเซเลนสกี้นะคะก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่ามีการปรับครม.ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะทางทางที่นั่งยันนอนยันนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับมอสโกเลยค่ะแล้วก็ลูกพี่อย่างสหรัฐเนี่ยก็ออกมาช่วยยันอีกแรงหนึ่งด้วยนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเช้านี้ก็มีการสั่งปรับครม.ครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะคะก็มองได้หลายมุมค่ะท่านผู้ชมคะอาจจะมองว่าเป็นแพะก็ได้หาแพะก็ได้นะคะเพราะว่าหลักฐานต่างๆออกมาเนี่ยก็เหมือนที่ปูตินบอกนะคะว่าก็คงหนีไม่พ้นยูเครนค่ะหรืออีกประเด็นหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นการรับมือนะคะการขยับครั้งสำคัญของปูตินค่ะเพราะว่าแน่นอนนะคะปูตินเองก็จะต้องเคลื่อนไหวในคราวนี้หลังจากเเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะแต่ว่าเซเลนสกี้เองก็ให้เหตุผลในการปรับครม.ครั้งนี้ก็บอกว่าก็เหมือนเรือกับไททานิกนะคะจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบหรืออีกนัยยะหนึ่งก็มองว่ายอมรับแล้วล่ะค่ะว่าเรือกำลังจะจมนะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นแต่สิ่งสำคัญที่ปูตินออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดในเช้าวันนี้ปูตินเปลี่ยน เปลี่ยนมุมค่ะท่านผู้ชมคะวันแรกที่เกิดเหตุเนี่ยออกมาบอกจริงจังขึงขังทีเดียวนะคะต้องที่สุดอย่างงู้นอย่างนี้ค่ะแต่วันนี้ปูตินเย็นลงอาจจะด้วยเหตุผลหรือว่าความจำเป็นหลายๆอย่างนะคะก็บอกว่าความเมตตากรุณาในเวลานี้เป็นสิ่งที่รัสเซียจำเป็นต้องทำค่ะก็หลายฝ่ายนะคะก็เสนอค่ะว่า โทษของสิ่งที่จะต้องได้รับสำหรับผู้ที่กระทำนะคะก็แม็กซิมัมค่ะสูงสุดนะคะแต่ว่าปูตินบอกว่าอาจจะมีการพิจารณานะคะให้เหลือแค่ตลอดชีวิตค่ะก็ในเวลานี้นะคะปูตินก็เปลี่ยนจากใช้ไม้แข็งมาใช้ไม้อ่อนนะคะก็ด้วยเหตุผลต่างๆค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ที่มีคนบอกว่าปูตินหายไปไหนตั้งหลายชั่วโมงนะคะในคืนวันศุกร์ค่ะก็ปูตินรับทราบตลอดทั้งคืนนะคะฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็รายงานตรงถึงผู้บังคับบัญชาตลอดค่ะแต่ปูตินให้ความสำคัญไปที่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก่อนนะคะและสิ่งแรกที่ปูตินออกมาพูดเนี่ยก็คือการขอบคุณแพทย์นะคะไม่ได้พูดถึงผู้ที่ลงมือนะคะก็สไตล์ของแต่ละประเทศแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็แตกต่างกันถ้าเป็นสหรัฐเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องพูดนะคะก็คือคนที่สามารถจับได้นะคะแต่ว่าทางด้านรัสเซียเนี่ยขอพูดถึงเหยื่อก่อนพูดถึงชาวรัสเซียก่อนนะคะพูดถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก่อนค่ะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะปูตินก็บอกแล้วค่ะรู้แล้วนะคะว่าใครเป็นคนทำก็มีหลักฐานออมองเห็นกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่ปูตินอยากรู้เนี่ยก็คือใครเป็นคนที่บงการนะคะใครเป็นคนสั่งแค่นั้นเองล่ะค่ะที่อยากรู้แล้วก็ผลการสอบสวนก็ออกมาเรื่อยๆนะคะล่าสุดก็มีการพบการใช้ เอ่อเกี่ยวกับภาษายูเครน เส้นทางของยูเครนนะคะ ซึ่งเหตุผลต่างๆเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นทางด้านของยูเครนละค่ะ ถึงแม้จะมีการปฏิเสธก็ตามนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ ไม่ใช่แต่เฉพาะยูเครนเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีสหรัฐแล้วก็สหราชอาณาจักรแล้วก็อังกฤษด้วยล่ะค่ะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะ